นี่เป็นปลาหมึกสดที่ชาวบ้านนำมาตากแดดเพื่อที่จะแปรรูปทำเป็นปลาหมึกแห้งไว้รับประทานและจำหน่ายของชาวบ้านเกาะจิกตำบลบางชันอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีหลังจากที่ชาวบ้านได้ออกเรือไปหาปลาหมึกในทะเลมาได้สะท้อนถึงวิถีการดำเนินชีวิตประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านของชาวบ้านเกาะจิกโดยนายณรงค์ชัยเหมสุวรรณผู้ใหญ่บ้านเกาะจิกได้กล่าวว่าชาวบ้านเกาะจิกแทบทุกครัวเรือนจะประกอบอาชีพหลักก็คือการทำประมงซึ่งสัตว์ทะเลที่หามาได้ก็จะมีทั้งจำหน่ายเป็นอาหารทะเลสดและก็นำมาแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและก็สามารถเก็บไว้ได้นานซึ่งก็รวมถึงปลาหมึกที่ชาวบ้านหามาได้ส่วนหนึ่งก็จะนำมาทำเป็นปลาหมึกแห้งโดยปลาหมึกที่เกาะจิกที่นำมาทำเป็นปลาหมึกแห้งจะหามาได้ในทะเลบริเวณหลังเกาะจิกซึ่งเป็นโขดทรายและก็อยู่บริเวณปากแม่น้ำน้ำจะมีการไหลเวียนตลอดทำให้ปลาหมึกที่หามาได้มีรูปร่างสวยเนื้อไม่หนาไม่บางจนเกินไปซึ่งกรรมวิธีในการทำของชาวบ้านเกาะจิกก็จะไม่เอาปลาหมึกไปแช่น้ำแข็งโดยหลังจากที่หาปลาหมึกมาได้ก็จะทำการชำแหละทำความสะอาดด้วยน้ำจืดประมาณ 4-5 ครั้งและก็นำมาตากแดดทำให้ปลาหมึกแห้งที่เกาะจิกนั้นก็จะมีรสชาติหวานไม่เค็มจนเกินไปและก็มีความสะอาดใสสวยเป็นพิเศษและไม่มีขี้เกลือเกาะตัวปลาหมึกจึงทำให้ปลาหมึกแห้งที่เกาะจิกนั้นก็จะมีน้ำหนักเบาเมื่อเทียบกับปลาหมึกแห้งในที่อื่นๆครับ
ปลาหมึกกระหลอดนะฮะหมึกกระหลอดหรือว่าหมึกกล้วยนะฮะของ
ครับ
เกาะจิกนะฮะ เป็นหมึกที่มีความอร่อยนะมีรสอร่อย
ครับ
นะฮะและสะอาดที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะฮะ
ครับ ครับ
นะครับ ด้วยแหล่งการเกิดของเขานะฮะอยู่บริเวณหลังเกาะจิกนะฮะประมาณน้ำ10 12ถึงน้ำ15 เมตรซึ่งเป็นโขดทรายนะฮะแล้วมันเป็นบริเวณปากแม่น้ำเวรุนะฮะแล้วด้านทิศใต้เป็นเกาะช้างน้ำจะมีการไหลเวียนนะ
ครับ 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 ครับ
มันจะช่วยให้ปลาหมึกเนี่ยรูปร่างสวย
นี่ฮะ
อ่ะสวดทรงองค์เอวสวยงามและเนื้อไม่หนาไปเนื้อไม่บางไปนะ
ใสกิ๊บเลยนะเนี่ย
ใช่ครับและที่สำคัญนะครับกรรมวิธีการทำนะฮะ
ครับ
กรรมวิธีการทำของแม่บ้านประมงที่นี่นะฮะ
ครับ
ปลาหมึกแห้งที่เกาะจิกจะไม่ผ่านการแช่น้ำแข็ง
ครับ
ชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยไปตกมาปุ๊บเนี่ยเช้าวิ่งถึงฝั่งเนี่ยแม่บ้านเขาจะตั้งอ่างตั้งเขียงไว้ละมาถึงปุ๊บผ่าแล่นะอย่างใสๆสดๆเซลล์ยังไม่ตายเลยครับ
ครับ ครับ
นะเซลล์ยังยุบยิบยุบยิบทีนี้พอผ่าเสร็จปุ๊บเนี่ย ก่อนจะขึ้นแผงนะเขาจะล้างด้วยน้ำจืดเนี่ย
อือฮึ
ประมาณ 4-5 ครั้งแล้วถึงขึ้นแผงนะครับเพราะนั้นจะได้หมึกที่มีรสหวานไม่เค็มแล้วใสสะอาด
ครับ ครับ ครับ
นะครับนะฮะ นะฮะทีนี้ ข้อดีของหมึกที่ล้างน้ำจืดเนี่ย
ครับ
ตามที่ผมบอกนะฮะอร่อยใสสะอาดแต่ว่าข้อด้อยมันคือหมึกไม่ได้น้ำหนัก
อืมครับ อืม
นะฮะ หมึกเนี่ยจะเบามันไม่ได้ล้างด้วยน้ำเค็มเหมือนที่อื่น
ครับ ครับยิ่ง
มันไม่มีขี้เกลือเกาะนะครับ
ครับ โอ้ ยิ่งเบาก็ยิ่งดีกับคนซื้อสิครับเพราะจะได้เยอะเออ
คน ดีต่อผู้บริโภคนะฮะ
อะฮะ
แต่ข้อเสียข้อหนึ่งราคาจะค่อนข้างแพงนิดนึง
อา
นะเพราะว่าหมึกมันเบา
<coughs> ครับ
มันจะด้อยในเรื่องของน้ำหนักครับผมเป็นรับรองว่าเป็นหมึกแห้งที่มีคุณภาพจริงๆนะฮะ
อืมครับ ครับราคาเท่าไรครับผู้ใหญ่
อย่างกลมเนี่ยราคา950นะฮะ
อืมครับอย่าง
ครับถ้าอย่างแบนเนี่ยหมึกตัวขนาดนี้หรือตัวโตกว่านี้เนี่ย
ครับ
ราคาอยู่ที่ 1,200 บาท
กิโลกรัมละ
ใช่ครับต่อกิโลฮะ
อืมครับครับ
แต่ก็เยอะครึ่งโลก็เยอะแล้วเพราะหมึกที่ล้างน้ำจืดนี่มันเบามาก
ครับ เขาเบา ครับครับผู้ใหญ่ครับกรรมวิธีการตากนี่เขาตากกี่วันครับหรือสังเกตเอา
ประมาณ2วันครับแดดดีๆประมาณ2วันครับผม
อ๋อประมาณ2 วัน อ๋อครับครับ2วันก็สามารถที่จะไปจำหน่ายได้เลย
ครับ ครับเอามาคัดไซส์แล้วก็แยกมัดขึ้นแผง
ครับ อืมครับครับครับโอเค
ครับผม ครับผม